ตัว ChatGPT อัปเดตมีตัว Deep Research ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็ได้ทดลองนะฮะในการใช้งานโดยการสั่งว่าให้วิเคราะห์แนวโน้มตลาดหุ้นไทยฮะกองทุน ESG ปี 2025 เนี่ยนะครับผมนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยทางขวานี่ครับก็ค่อยๆหาข้อมูลนะครับ วิเคราะห์ข้อมูลไปเรื่อยๆ จากแหล่งข้อมูลที่เขาสืบค้นนะฮะก็จะมีเว็บไซต์ reference อ้างอิงต่างๆ ทางขวาเนี่ยนะครับขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับผมนะฮะหาทั้งประเทศไทยต่างประเทศต่างๆ ในข้อมูลนี้นะครับ จากที่เราสั่งไปเป็นพร้อมภาษาไทยเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วพี่ถามบอกต่อว่าอยากให้เปรียบเทียบกับตลาดหุ้นต่างประเทศด้วยไหมนะฮะก็ตอบไปว่าเปรียบเทียบด้วยเนี่ยครับเขาก็หาข้อมูลจากต่างประเทศนะครับ แนวโน้มต่างๆนะครับ ข้อมูลจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ที่ปรึกษาต่างๆนะฮะเนี่ยฮะสรุปแล้วเขาใช้เวลาในการสืบค้นวิเคราะห์ไป 10 นาทีนะฮะจาก 21 แหล่งข้อมูล แล้วเขาก็ออกมาเป็นรายงานตรงกลางนี้ให้นะครับ ตอนระหว่างทำเขาก็จะไม่มีตรงกลางนะฮะพอคุยเสร็จก็จะขึ้นเนี่ยครับ นี่คือรายงานนะฮะที่เราสั่งให้เขาทำเสร็จออกมาภายในเวลา 10 นาทีนะฮะมีอ้างอิงทุกครั้งไปเนี่ยทุกที่ไปนะครับ อยากให้ดูว่ามีความละเอียดนะครับ แล้วก็ข้อมูลออกมาแน่นแค่ไหนนะฮะทีนี้เดี๋ยวต้องไปอ่านอีกทีนึงว่า มันถูกต้องไหมมันตรงไหมนะครับ แล้วก็มันใช่ไหมอีกทีนึงนะแต่ว่าโดยภาพรวมนะครับกับการใช้เวลา 10 นาทีนะฮะที่ให้ทาง ChatGPT เนี่ยนะครับในโหมดที่เป็น Deep Research นะครับไปหาข้อมูลแล้วก็เรียบเรียงนะฮะออกมาเนี่ยครับเป็น เนื้อหาอย่างนี้มีบทสรุปต่างๆนะครับ ซึ่งผมว่าถ้าใช้เวลา 10 นาทีครับเรา 1 คนอาจจะไม่ได้ขนาดนี้นะครับผมนะฮะอย่างนี้ก็ทดลองให้ดูครับวันนี้เปิดมาเจอนะครับ ChatGPT นะฮะที่เป็น Deep Research ครับ